ให้ antibiotic นานเกินไปเนี่ยอาจจะไปส่งเสริม resistance อันนี้สไลด์นี้ผมภูมิใจนำเสนอมากเลยนะ เพราะว่าทำมาเองจากอ่าน paper หลายๆ paper นะครับ ถ้าเราจะดู pattern ของ HAP resolution เนี่ยเราก็ดูเป็น clinician ก็ดู clinical ดู bacteriological ประกอบ ดู radiological ประกอบ ในวันที่เรา start antibiotic ที่ถือเป็น day หนึ่งแล้วเราให้ไป สองถึงสาม อาทิตย์นะครับ แล้วเราดูว่าจุดที่เรียกว่า clinical cure อยู่ตรงไหน ปกติเนี่ยผู้ป่วยจะมี clinical response ภายใน สาม วันแรก โดยดูจาก C P score ก็ได้ หรือใช้ biomarker procalcitonin ช่วยก็ดีนะครับจะมี clinical response ส่วน X-ray response เนี่ยจะช้าจะหลัง day เจ็ด ขึ้นไป เพราะนั้นเราไม่สามารถใช้ X-ray ในการติดตาม early clinical response ได้ เพราะเผลอบางรายยัง X-ray ยัง progressive ไปมากอีกแล้วหมอตกใจรีบเปลี่ยนยาเลย ลืมดู clinical response นะครับ เพราะว่า X-ray นี่อาจจะมี inflammation ที่ going on แล้วเราไม่ได้ catch up ในตอนนั้น เราก็เลยมาดู day หนึ่ง day สาม ดู progress ไม่ดู clinical เปลี่ยนยาไปทันทีก็เสียโอกาสไปนะครับ ส่วน bacteriological response เนี่ยถ้าเราตามตาม quantitative lavage เนี่ยเราจะเห็นว่าภายใน สองสาม วันเนี่ย colony เขามันจะลดลงอย่างมากมายจาก สิบกำลังเก้าเหลือ สิบกำลังห้าเหลือ สิบกำลังสาม เราจะเห็นภายใน สองถึงสาม วันแรก เมื่อแบคทีเรียถูกถูกฆ่าไปนะส่วนใหญ่จะถูกฆ่าไปทั้งหมดภายใน เจ็ด วันนะครับ ถูกฆ่าภายใน เจ็ด วัน inflammatory effect ที่เกิดจาก endotoxin หรือว่า inflammatory pro-cytokine inflammation นะจะทำให้มี organ failure organ dysfunction ตามมา ไม่ใช่ตัวเชื้อมันอยู่แล้ว แต่ว่ามันส่งสัญญาณที่ทำให้การอักเสบแล้วเกิด multi organ dysfunction ตามมาอีกทีหนึ่งนั้นเดิมเนี่ยเราเข้าใจผิดว่าเราให้ antibiotic นานเชื้อจะได้ตายหมด แต่ความจริงมันตายไปแล้ว แต่ทายาทของมันก็คือ inflammatory cytokine มันยัง going on อยู่ คราวนี้ถ้าเราใช้ antibiotic นาน มันก็จะทำให้ไปทำลาย normal flora แล้วก็ถูก superimpose ด้วย colonized bacteria ที่เป็น pathogen โดยเฉพาะในกลุ่มที่เป็น gram negative enterobacteriaceae หรือว่า Pseudomonas aeruginosa หรือว่า Acinetobacter นะครับพอนี้พอพอพอทำให้ยิ่ง treat นานโอกาส colonize ยิ่งเยอะ ถ้าเกิด primary disease ไม่รักษาไม่ได้ เช่น end stage D C M C R F อะไรเงี้ย severe C O P D เขาก็มีความเสี่ยงที่จะเกิด recurrent HAP ด้วยเชื้อที่ดื้อยาแล้ว เพราะว่ามัน expose ต่อ antibiotic ไปแล้วใช่ไหมครับ แล้วที่ผมบอกแล้วว่าไอ้ anti gram negative antibiotic เนี่ยมัน develop ไม่ทัน คุณหมออาจารย์โรมานีมามาบรรยายเพื่อให้บริหารจัดการให้ high dose infusion อะไรต่างๆเนี่ยก็สำหรับ sensitive strain หรือ intermediate strain เท่านั้น ถ้า resistant strain ก็ช่วยไม่ไหวเหมือนกันนะครับ เพราะนั้นถ้าคุณหมอดูภาพรวมตรงนี้แล้วก็ให้ระมัดระวังให้เชื่อมั่นในข้อมูลที่เรา present มากกว่าเชื่อมั่นว่าให้นานแล้วดีนะครับ เรา aware เรื่อง relapse เหมือนกัน เพราะนั้นเราต้องให้ได้จุดที่ถึงว่าเรียกว่า clinical point of cure เพราะนั้นถ้าเราจะไม่ให้เชื้อแบคทีเรียมัน colonize อยู่ได้เนี่ย เราก็ต้องลด antibiotic duration ลง ให้ถึงจุดที่เรียกว่าหาย จุดที่เรียกว่าหายเนี่ยแต่ละคนไม่เหมือนกัน คนแก่ก็อาจจะหายหายช้ากว่าคนอายุน้อย คนที่เชื้อรุนแรง คนที่มี structural lung disease ก็อาจจะหายช้ากว่าคนอายุน้อย เพราะฉะนั้น clinical จุดที่ว่า cure เนี่ยเราจะกำหนดไม่ได้หรอกว่า day เจ็ด day แปด day เก้า day สิบ day สิบเอ็ด สิบสี่ มันขึ้นอยู่กับ individual response แล้วก็ยีนของคนนั้นด้วยว่าจะ response ดีขนาดไหน เพราะฉะนั้น duration ของ antibiotic เราก็ควรจะเป็น individualize ไม่ควรจะเป็น fix point ว่า สอง สาม อาทิตย์ อย่าง เอ ที เอส ไอ ดี เอส เอ guideline ก็บอกว่า acineto pseudo หรือ non fermenter เนี่ยให้อย่างน้อย สองสาม อาทิตย์เพราะกลัวรีลง relapse อะไรเงี้ยครับ ซึ่งถ้าเราใช้ตรงนั้นมาเนี่ยเราจะไม่สามารถ optimize antibiotic duration แล้วก็เราก็จะให้ prolong use ของ broad spectrum antibiotic เพราะว่า evidence ที่ เอ ที เอส ไอ ดี เอส เอ guideline ออกมาเนี่ยไม่ใช่เป็น primary outcome study นะครับ มันเป็น subgroup แล้วก็เอามาเทียบ percentage แค่แค่นั้นเอง ผมก็เลยเรามาดูที่ว่า clinical H A P ของเราที่ response ภายในหนึ่งอาทิตย์แรกมี แปดสิบสอง รายใน หนึ่งร้อยสิบสาม รายก็ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็ randomize ออกมาเป็น สอง กลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็ให้คุณหมอเนี่ยหยุดยาเอง ส่วนใหญ่ก็เป็น resident หรือว่าอาจารย์ที่ลาวเนี่ยนะครับ หยุดยา อีกกลุ่มหนึ่งก็ใช้คำว่าสวนดอก clinical point of cure หรือเป็น intervention group ซึ่งสวนดอก clinical point of cure เนี่ยประกอบไปด้วย ห้า ข้อต่อไปนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือว่าผู้ป่วยจะต้องหายช็อกแล้วอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็คือไม่ได้drip high dose โดปามีนหรือ Levophed ละ แล้วก็ไข้ไม่มีไข้อย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยไม่ได้มีพาราเซตามอลนะครับ หรือ NSAID แล้วก็ไม่มีเสมหะ หรือถ้ามีเสมหะก็ไม่ใช่เป็นแบบหนองนะครับ อันนี้ก็จะชัดเจน Chest film ต้องไม่มี progression ไม่มี cavity ไม่มี effusion safety เพื่อลด relapse clinical pulmonary infection score ไม่ไม่เกิน หก นะครับ ถ้าประกอบด้วย ห้า ข้อเนี่ย เราก็ไปตามหยุด พอเราถึง ห้า ข้อนี้เราก็ไปตามหยุด เราก็พบว่าข้อมูลพื้นฐานของแต่ละกลุ่มเนี่ย เชื้อที่เป็นสาเหตุเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกัน ส่วนใหญ่ก็เป็น Acineto กับ pseudo นะครับ ประมาณเจ็ดสิบกว่ากับแปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็น pseudo กับ Acineto นะครับ แล้วก็เราพบว่าในกลุ่มที่เราเราใช้สวนดอก clinical point of cure เป็นตัวหยุดยาเนี่ย เราจะใช้ antibiotic อยู่ประมาณ เก้า วันโดยเฉลี่ย ขณะที่กลุ่ม control เนี่ยประมาณเกือบ สิบห้า วันนะครับ ในกลุ่มที่รอดชีวิตหรือไม่รอดชีวิตก็ใช้ antibiotic สั้นสั้นกว่าทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ประหยัดไปประมาณ หก วันนะครับลด antibiotic แล้วก็ hospital cost เนี่ยไม่แตกต่างกัน แต่ว่า antibiotic cost เนี่ยแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดประมาณ สี่ร้อย เหรียญนะครับ complication relapse rate ulcer and nosocomial infection ที่ superimpose death ไม่มีความแตกต่างกันนะครับ แล้วเราก็ถ้าเราทำแบบเนี้ยในทุกๆมาตรการที่ผมเล่าตั้งแต่ข้อที่ หนึ่ง early and appropriate อันที่ สอง ก็คือมีระบบ surveillance ให้ protocol based antibiotic รู้จักบริหารจัดการด้วย พี เค พี ดี แล้วก็ ทำ early de-escalation แล้วก็ optimize duration ของ antibiotic เราก็จะทำให้ไม่ต้องใช้ antibiotic มาก เราไม่ได้กลัวเปลืองนะครับ กลัวดื้อยา แล้ววันหนึ่งอาจจะเป็นตัวท่าน หรือญาติพี่น้องของท่าน มารักษาที่นี่ก็ไม่ได้ตายจาก primary disease ส่วนใหญ่ก็แถม เอ็น ไอ ที่เป็น pan drug resistant วันนี้วันแรกของการประชุม สี่ ทศวรรษหน่วย CHEST ผมก็ขอ จบการประชุมวันแรกเพียงเท่านี้หัวข้อ pneumonia นะครับ ก็ได้รับความกรุณาใน session ที่เป็นไฮไลท์สุดท้ายจากอาจารย์รมณีวาลิศนะครับ ขอตบมือขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมอบของที่ระลึกให้อาจารย์นะครับ คงไม่ใช่กล้องนะ อาจารย์
เดี๋ยวรบกวนนะคะ ตอบแบบประเมินนะคะ ส่งข้างหน้าด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ ดี วี ดี